ถ้าเกิดว่ามีการสไลด์ให้บิ๊กรอยข้ามห้วยมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมานั่งเป็นเลขาสมช.จริงๆเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐตำรวจก็ได้
ค่ะ อืม
ซึ่งรัฐตำรวจเนี่ยคือถ้าจำกันได้มันก็เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลสมัยคุณทักษิณชินวัตรเมื่อ 20 ปีก่อนนู่นเลย
ค่ะ ใช่
สมัยยุคพรรคไทยรักไทยแต่ถ้าจะให้มาวิเคราะห์กันเนี่ยคุณผู้ชมคะคำว่ารัฐตำรวจเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะแต่ว่ามันเป็นคำที่ใช้เปรียบเปรยเอาไว้เรียกคนที่เคยเป็นตำรวจหรือว่าเป็นตำรวจปัจจุบันที่เวลาแบบได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญแล้วมีผลต่อการตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองแต่ถ้าให้เทียบกันระหว่างยุคนี้ยุคของคุณเศรษฐากับยุคคุณทักษิณ20 ปีที่แล้วมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เพราะว่าในรัฐตำรวจยุคคุณทักษิณถ้าจำกันได้คุณทักษิณเป็นตำรวจใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
แต่ปัจจุบันนี้นายกคนปัจจุบันไม่ได้เป็นตำรวจคุณผู้ชมแต่ถ้าถาม
่
ว่าตัวจริงคือใคร
ค่ะ
ก็รู้ๆกันอยู่
จริง
ก็เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครคุณผู้ชมแล้วถ้าหากเราไปลองไล่เลียงกันดูถ้าหากว่าได้บิ๊กรอยขึ้นมานั่งเป็นเลขาสมช.จริงๆในยุครัฐบาลเศรษฐาจะมีผู้นำองค์กรใดบ้างที่มาจากตำรวจคุณผู้ชมเอาตำแหน่งแรกกันก่อนเลยเลขาสมช.ถ้าเกิดมีการแต่งตั้งบิ๊กรอยขึ้นมาจริงๆ
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่ามาจากองค์กรตำรวจส่วนเลขาปปส.นะคะก็เป็นตำรวจคุณผู้ชมนั่นก็คือบิ๊กหลวงค่ะพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนอกจากนี้เลขาสอบต.ก็เป็นอดีตตำรวจนั่นก็คือคุณบิลลี่นะคะพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เพิ่งจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าไปเนี่ยค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะถ้าไปดูเลขาสอบต.ในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะตอนนั้นก็มีการแต่งตั้งอดีตตำรวจไปทำงานเช่นเดียวกันแล้วก็มีผลงานดีด้วยนะคะตอนนั้นชาวบ้านเนี่ยรักมากเลยนั่นก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอดีตเลขาธิการสอบต.และปัจจุบันท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ยังเป็นเลขาธิการพรรคประชาชาติด้วยไปต่อกันที่ย้อนกลับไปอีกหน่อยนึง
ค่ะ
ยุคคุณทักษิณกันหน่อยตอนนั้นคนที่มาจากตำรวจก็มานั่งเป็นเลขาธิการปปงนะคะนั่นก็คือพลตำรวจตรีพีรพันธ์เปรมภูตินะคะคือรายนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเลขาธิการปปงแล้วก็เป็นมือทำงานของคุณทักษิณเลยนะแถมยังเป็นคนเชียงใหม่ด้วยกันด้วยนะงานใหญ่ที่หลายคนจำได้นั่นก็คือการเดินหน้าตรวจสอบเส้นทางการเงินของศัตรูรัฐบาลไม่เว้นแม้แต่สื่อมวลชนที่ทำหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหนักๆก็โดนตรวจสอบเส้นทางการเงินมาแล้วคุณผู้ชมคะ ขณะเดียวกันเลขาธิการกกต.ในยุคคุณทักษิณตอนนั้นก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะนั่นก็คือพลตำรวจตรีเอกชัยวารุณประภาขณะที่ประธานปปช.ในยุคคุณทักษิณก็มาจากตำรวจนั่นก็คือพลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒินะคะสมัยยังรับราชการตำรวจเนี่ยเคยเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณทักษิณตอนจบนายร้อยใหม่ๆแล้วก็เข้ามาบรรจุเป็นตำรวจใหม่ๆด้วย ขณะเดียวกันกรรมการปปช.ในยุคคุณทักษิณตอนนั้นก็มาจากตำรวจคุณผู้ชมนั่นก็คือพลตำรวจโทวิเชียรโชติ สุกโชติรัตน์นะคะเป็นอดีตนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 24 ไปเรียนเมืองนอกรุ่นเดียวกับคุณทักษิณเลย ส่วนเลขาธิการปปส.ก็มาจากตำรวจเช่นเดียวกันพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตเป็นพี่เลิฟของคุณทักษิณแล้วก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 23 แล้วก็ได้ไปเรียนเมืองนอกรุ่นเดียวกับคุณทักษิณอีก ไม่เว้นแม้แต่ผอ.กองสลากผอ.กองสลากยุคคุณทักษิณตอนนั้นก็มาจากตำรวจคุณผู้ชมคะนั่นก็คือพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 ของคุณทักษิณเหมือนกันขณะที่ผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะคะหรือว่าสขช.ก็มาจากตำรวจนั่นก็คือพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 ของคุณทักษิณเหมือนกัน แล้วถ้าจะย้อนไปอีกหน่อยนึงคุณทักษิณตอนเรียนเตรียมทหารรุ่น 26 เนี่ยนะเป็นคนเรียนเก่งนะคะจบนายร้อยเสร็จแล้วได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้ทุนของตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
โดยในตำรวจที่เดินทางไปพร้อมกันตอนนั้นเนี่ยมี 4 คนจาก 4 รุ่นนั่นก็คือพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตนะคะตอนนั้นเนี่ย คือไปเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกับคุณทักษิณใช่ไหม23 แล้วก็ได้ไปเรียนเมืองนอกไปพร้อมกันเลยนะคะ
อา
แต่ต่อมาเนี่ยพลาดหวังที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบ.ตร.คุณทักษิณก็เลยสไลด์ให้ไปนั่งเป็นเลขาธิการปปส.นะหลังจากนั้นก็ได้แต่งตั้งเป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีมหาดไทยก็สร้างปรากฏการณ์ว่าอดีตตำรวจมานั่งคุมมหาดไทยนะคะก็คือคุมผู้ว่าทั่วประเทศนะ
อืม
นอกจากนั้นคุณผู้ชมคะนอกจากพลตำรวจเอกชิดชัยแล้วยังมีอีกหนึ่งในตำรวจนั่นก็คือพลตำรวจโทวิเชียรโชติสุกโชติรัตน์นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่
ค่ะ
24 เป็นกรรมการปปชนะคะแม้ว่าภายหลังเนี่ยจะถอดถอนจากคดีขึ้นเงินเดือนของตัวเองซึ่งตอนนั้นไม่ใช่แค่พลตำรวจโทวิเชียรโชตินะแต่ปปชชุดนั้นโดนกันทั้งคณะเลย
อืม
แต่เจ้าตัวก็ยังมีบทบาททางการเมืองในรัฐบาลชินวัตร
ค่ะ
เคยเป็นโฆษกรัฐบาลยุคของคุณสมัครสุนทรเวชตอนนั้นเป็นนายกในรัฐบาลของพรรคพลังประชาชนมาแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งในตำรวจนั่นก็คือร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์นะคะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 25 นี่เป็นรุ่นพี่ของคุณทักษิณนะแล้วก็เป็นพี่เลิฟคนสำคัญของคุณทักษิณด้วยตอนนั้นเนี่ยสร้างพรรคไทยรักไทยมาด้วยกันได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็เป็นรัฐมนตรียุติธรรมเจ้าของฉายาคุณผู้ชมจำกันได้ไหมฉายาไม้บรรทัดที่เขาสร้างนโยบายลือลั่นตอนที่เป็นมท.1 นั่นก็คือนโยบายจัดระเบียบสังคมนี่ค่ะขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 เนี่ยก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดก็คือเป็นประมุขฝ่ายบริหารเป็นนายกรัฐมนตรีติดกัน2สมัยแล้วก็เป็นรัฐบาลเลือกตั้งที่อยู่จนครบวาระรัฐบาลแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ